ทุกคนครับวันนี้ผมเอาหม้อกลั่นอเนกประสงค์ต้นทุน 200 บาทมาทำให้กับทุกคนดูนะครับขั้นตอนและวิธีการทำจะเป็นอย่างไรติดตามชมให้ดีในวิดีโอนี้ครับ อย่างที่หลายๆคนทราบแล้วนะครับว่าผมได้ทำน้ำส้มควันไม้นะครับและหนึ่งในวิธีการทำน้ำส้มควันไม้ให้บริสุทธิ์นะครับนั่นก็คือต้องผ่านกระบวนการกลั่นครับแต่ถ้าเกิดให้ผมไปซื้อหม้อกลั่นน้ำส้มควันไม้นะครับก็คงจะสู้ไม่ไหวครับเพราะราคาหม้อกลั่นนะครับค่อนข้างที่จะแพงมากครับดังนั้นนะครับผมเลยหาวิธีเซาะแซะไปเรื่อยนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับถึงจะได้น้ำส้มควันไม้ที่กลั่นแล้วนะครับโดยก็พอลองหาดูนะครับเขาก็บอกว่ามีหม้อกลั่นโบราณอยู่นะครับน่าจะลองเอาไปใช้ได้นะครับผมก็ลองเอามาทำดูปรากฏว่ามันได้ผลนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะเอาวิธีมาบอกให้กับทุกคนทราบนะครับซึ่งก็เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับไปดูกันเลยครับว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการทำหม้อกลั่น200 บาทของผมนั้นมีอะไรบ้างส่วนบางคนนะครับอาจจะทำได้ถูกกว่าผมหรืออาจจะทำได้แพงกว่าผมก็ขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์ในแต่ละพื้นที่แหละครับ อุปกรณ์ที่คุณจะต้องเตรียมในการทำหม้อกลั่นน้ำส้มควันไม้นะครับอย่างแรกเลยก็คือกระทะครับ กระทะที่ดนเอามาใช้กับหม้อกลั่นนะครับจะต้องเป็นกระทะที่มีขนาดใหญ่กว่าปากถังโดยของผมนะครับใช้กระทะขนาด20 นิ้วนะครับซึ่งพอมาเทียบกับหม้อต้มของผมก็อยู่ในขนาดที่พอดีครับไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ผมใช้ ถังที่เป็นถังใส่น้ำยางนะครับราคาของถังนี่แหละครับ200 บาทบางคนอาจจะไม่ใช้ถังใช้ปี๊บใช้อะไรแทนก็ได้นะครับเอาสิ่งที่ตัวเองมีนะครับมาทำเราจะเจาะถังต้มนะครับเพื่อที่จะทำการใส่กระบอกไม้ไผ่ให้น้ำส้มควันไม้ที่ควบแน่นจากในถังไหลออกมาสู่ภายนอกนะครับ กระบอกไม้ไผ่ครับใครไม่มีกระบอกไม้ไผ่นะครับเราอาจจะใช้เป็นวัสดุอื่นแทนได้นะครับท่ออลูมิเนียมอะไรก็ได้นะครับผมใช้กระบอกไม้ไผ่ครับ ที่รองน้ำส้มควันไม้ของผมนะครับผมทำมาจากปี๊บครับทุกคนครับเพราะว่าผมไม่อยากที่จะไปลงทุนอะไรให้มันเยอะนะครับเวลาน้ำส้มควันไม้นะครับมันไปกระทบกับก้นกระทะนะครับเราต้องมีภาชนะนะครับในการรองเพื่อให้มันไหลลงมาในท่อไม้ไผ่ของผมนะครับ โดยผมก็ใช้วิธีการคือไปเอาปี๊บขนมเนี่ยครับทุกคน มาดัดแปลงนะครับทำเป็นที่รองน้ำส้มควันไม้นะครับโดยเราก็เอามานะครับดัดให้มันเป็นรูปร่างในลักษณะที่สามารถที่จะรองน้ำส้มควันไม้ได้นะครับแล้วก็ทำในบริเวณนี้นะครับเพื่อให้มันสามารถใส่ได้กับท่อไม้ไผ่เอาที่รองน้ำส้มควันไม้นะครับสวมเข้าไปในท่อไม้ไผ่ได้นะครับถึงว่าจะเป็นอันใช้งานได้แบบนี้นะครับ อย่างถัดไปนะครับเป็นผ้าครับแล้วก็ ยางรัดนะครับ โดยวันนี้ผมจะกลั่นน้ำส้มควันไม้เป็นการสาธิตหม้อต้มของผมให้กับทุกคนดูนะครับ ขั้นตอนแรกเป็นการให้ความร้อนครับ โดยหม้อกลั่นของผมนะครับให้ความร้อนโดยการใช้เตาไม้ฟืน แต่สำหรับท่านไหนที่ใช้แก๊สนะครับก็สามารถที่จะทำได้เช่นกัน ระหว่างรอให้ไฟติดนะครับ ผมก็เอากระบอกไม้ไผ่นะครับมาสวมเข้ากับ แผ่นรองน้ำส้มควันไม้นะครับที่ผมได้ทำมาจากปี๊บ เพื่อที่จะเตรียมถังไว้ แต่ด้วยการเจาะถังของผมที่ไม่ละเอียดนะครับทำให้เกิดรอยรั่ว ดังนั้นผมจึงใช้ดินเหนียวนะครับในการอุดรอยรั่วบริเวณตรงนี้ครับ เมื่ออุดรอยรั่วเสร็จนะครับ ไฟก็ได้ที่พอดี ผมก็นำถังมาวางไว้บนเตาได้เลยครับ น้ำส้มควันไม้ที่ผมจะเอามากลั่นนะครับ จะต้องเป็นน้ำส้มควันไม้ที่ผ่านการตกตะกอนและผ่านการกรองมาแล้วเท่านั้นนะครับ และในการใส่น้ำส้มควันไม้ในหม้อกลั่นนะครับ ไม่ควรที่จะใส่น้ำส้มควันไม้เยอะเกินไปนะครับ ต้องมีพื้นที่ให้ไอน้ำได้เกิดการควบแน่นด้วยครับ วางกระทะลงบนหม้อต้มนะครับ หลังจากนั้นใส่น้ำให้เต็มกระทะเพื่อให้เกิดการหล่อเย็น นำผ้าที่เราเตรียมไว้ไปชุบน้ำหลังจากนั้นนำมาพันระหว่างกระทะกับหม้อนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดไอน้ำระเหยออกมา ใช้สายยางรัดให้แน่นอีกครั้งเพื่อเพิ่มความมั่นใจ และเมื่อเราเตรียมหม้อกลั่นพร้อมแล้วนะครับ ก็ให้เราเติมไม้ฟืนเข้าไปหน่อยนะครับ เพื่อเร่งให้ความร้อนในเตานั้นสูงขึ้นครับ วิธีการทำงานของหม้อต้มนะครับ โดยเราอาศัยความร้อนจากไม้ฟืนของผมนะครับ หลังจากนั้นนะครับหม้อต้มก็จะเกิดการเดือดขึ้นมา และจะมีไอน้ำลอยขึ้นมา มันก็จะไปชนกับกระทะที่มีอุณหภูมิต่างกว่า เกิดการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำและไหลออกมาอย่างที่เราเห็นนี่เลยครับผม ในกระบวนการกลั่นนะครับ เราต้องหมั่นใส่เชื้อเพลิงเข้าไปบ่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟนั้นดับ และที่สำคัญนะครับ เราต้องสังเกตกระทะด้วยนะครับ ว่าน้ำในกระทะนั้นร้อนแล้วหรือยัง ถ้าเกิดว่าน้ำในกระทะร้อนนะครับ ให้เราเปลี่ยนทันทีนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าน้ำในกระทะร้อนนะครับ เราก็จะได้น้ำส้มควันไม้ในปริมาณที่น้อยเช่นเดียวกันครับ เราต้องทำให้อุณหภูมิจากหม้อต้มและบริเวณภายนอกนั้นแตกต่างกันนะครับ เพื่อที่จะให้ได้น้ำส้มควันไม้ในปริมาณที่มากพอครับ ทุกคนครับและนี่คือการกลั่นน้ำส้มควันไม้ของผมนะครับโดยผมใช้หม้อต้มอเนกประสงค์200 บาทของผมเนี่ยนะครับมาใช้ในการกลั่น สำหรับท่านไหนนะครับที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ดลด้วยนะครับแล้วเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ